สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ครูวรรณนะคะจะมาสอนเรื่องเส้นขนานและการวัดมุมของเส้นขนานสิ่งที่นักเรียนต้องเตรียม มาในวันนี้ก็คือไม้ครึ่งวงกลมนะคะ เดี๋ยว เราจะมาดูกันว่า ใช้แบบไหนนะคะมาดูตัวอย่างแบบฝึกหัดกันก่อนเลยแบบฝึกหัดของเราวันนี้จะอยู่ในหน้า144เขาบอกว่า เติมคำตอบเพราะฉะนั้นต้องเติมคำตอบตามที่โจทย์เขากำหนดให้นะคะ ข้อ1เขาให้เส้นขนานมานะคะ เขาให้ เส้นตรง MK ขนานกับเส้นตรง NT เพราะว่าโจทย์เขาบอกว่า MK ก็คือเส้นนี้นะคะเส้นตรง MK ขนานกับเส้นตรง NT ก็คือขนานกับเส้นตรง NT เส้นนี้นะคะ เป็นเส้นตัดขวางแล้วก็มี AB เป็นเส้นตัดขวาง AB ก็คือเส้นนี้ค่ะ เป็นเส้นตัดขวาง ครั้งก่อนเราเรียนไปแล้วนะคะเรื่องเส้นตัดขวางแล้วก็มุมแย้ง เขาถามต่อว่า มุมแย้งคือมุมอะไรนะคะมุมแย้งของเรา ก็คือมุมที่อยู่คนละฝั่งกันอยู่คนละข้างบนล่างอยู่เยื้องกัน ข้อนี้ก็คือ มุม 1และก็มุม 3เป็นมุมแย้งกันแล้วก็เขียนลงไปเลย ทำไปพร้อมครูนะคะช่วยกันคิดช่วยกันทำมุม 1ถ้าเราไม่เขียนว่ามุมเราต้องใส่สัญลักษณ์ ปลายแหลมๆใส่หมวกให้เลข1ด้วยนะคะกับมุม3 สองมุมนี้เป็นมุมแย้งกันนะคะเพราะอยู่เยื้องกันอยู่คนละ ข้างบนล่างนะคะ แล้วก็มุม1กับมุม3เป็นมุมแย้งกันและ อีกมุมหนึ่งที่เป็นมุมแย้งกันก็คือมุม2กับมุม4เพราะอยู่คนละ ข้างกันบนล่างนะคะอยู่เยื้องกัน มุม2กับมุม4ถ้านักเรียนเขียนสลับกันมาถูกไหมถ้าเขียนว่ามุม4กับมุม2ก็ถูกแต่อย่าไปเอามุม1กับมุม2มาแย้งกันนะคะไม่ได้ แล้วเขาบอกต่อว่าวัดขนาดมุม1ได้ จุดจุดจุดองศาเพราะฉะนั้นเราต้องวัดมุม1นะคะก็คือมุมนี้ ว่ามีขนาดกี่องศา ตอนป.4 นักเรียน ได้เรียนการวัดมุมมาแล้วนะคะ เพราะครูเคยเห็นห้อง 4/2 เรียนเรื่องการวัดมุม วันนั้นครูไปดูแทนครูโจ้นะคะ เห็นว่านักเรียนวัดขนาดของมุมเป็นแล้วนะคะ แต่ครูจะทบทวนให้นิดนึงเผื่อ นักเรียนบางคนลืม สิ่งที่เราใช้ในการวัดมุมนะคะ ก็คือไม้โปรเจคเตอร์นะคะ หรือไม้ครึ่งวงกลม ให้เราดู เส้นล่างเป็นหลักนะคะ เส้นล่างตรงนี้เราต้องเอาไปทาบ กับแขนของมุมที่เราจะวัด แขนข้างใดข้างหนึ่งของมุมที่เราจะวัดนะคะ ถ้าเราใช้ ด้านนี้ทาบกับแขนของมุม เราต้องดูที่ มุมภายใน ตรงนี้ ตรงตัวเลขเนี่ยคือขนาดขององศานะคะ ทั้งหมดของไม้ครึ่งวงกลมจะมีอยู่ 180 องศา 180 องศา หรือมุมตรงนั่นเองยังจำได้ไหมคะ 180 องศา ถ้าใส่ วงกลมเล็กๆ ตรงด้านบนตัวเลขตัวสุดท้ายอ่านว่าองศานะจำได้ไหมเอ่ย ใช้แทนองศานะคะ องศา 180 องศาคือมุม ตรง ถ้าเราใช้ เส้นด้านล่าง ทางด้านขวามือวัดเราต้องดูมุมด้านในวัดขนาดของมุมด้านในคือ เริ่มตั้งแต่0ไปถึง180แต่ถ้าเราใช้มุมด้านซ้าย เป็นตัวทาบนะคะเส้นด้านซ้ายนะคะเป็นตัวทาบตรงนี้ เราต้องดูขนาดของ มุม ที่วงกลมด้านนอก นะคะจะอยู่ทางด้านซ้ายเริ่มจาก0ไปถึง180องศา แต่เวลาวัดนะคะปลายแหลมๆของมุมที่เราจะวัดต้องตรงกับมุมตรงนี้ของเราด้วยนะคะต้องทาบกันพอดี เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเมื่อกี้เขาบอกว่าให้เราวัดขนาดของมุมหนึ่ง ให้เราวัดขนาดของมุมหนึ่งก็คือมุมนี้ ครูขอต่อเส้นออกไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้นักเรียนมองเห็น นักเรียนจะต่อหรือไม่ต่อก็ได้นะคะถ้านักเรียนมองเห็นแต่ครูจะต่อนิดนึง เผื่อบางคนมองไม่เห็น มุมหนึ่ง อยู่ด้านใน นี่นะเส้นที่ให้ เวลาเราวัดนะคะ นักเรียนสามารถกลับด้านได้โดยการเอาไปเทียบ แขนของมุมหนึ่งก็มีอยู่2เส้นก็คือเส้นนี้ กับเส้นนี้ นักเรียนจะ ทาบเส้นไหนก็ได้นะคะ นี่ เราใช้ เส้น ที่อยู่ด้านล่างทาบกับแขนด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ครูจะใช้ด้านนี้ทาบ เวลาทาบ มุมตรงนี้ต้องทาบกับมุมที่เราจะวัดพอดีก็คือตรงนี้นะคะ ทาบลงไปเลย ดูแขนของมันที่ครูต่อออกมานะคะ ทาบกับเส้นด้านล่างของไม้โปรเทคเตอร์พอดี เริ่มจากที่ศูนย์นะคะ ศูนย์ของเราอยู่ฝั่งนี้นะคะ เราก็ต้อง ดูเลื่อนขึ้นมาจนมาดูแขนของอีก แขนหนึ่งของมุมที่1นะคะ ที่ครูลากต่อออกมา จะมาอยู่ที่ เราต้องดูวงในนะคะ เพราะศูนย์เริ่มต้น ที่ศูนย์อยู่ทาง วงในเราก็ต้องดูมา ตรงกับ110องศา นักเรียนมองเห็นไหมเอ่ย ตรงนี้นะคะ110องศา จะกลับหัวนิดนึงนะ นักเรียนอาจจะกลับ สมุดของตัวเองก็ได้นะคะ แต่ของครูวรรณถ้ากลับไปแล้ว นักเรียนจะมองไม่เห็น ภาพที่ครูวรรณวัดนะคะ110องศา ถ้าสมมุติบางคนบอกว่าครูคะหนูอยากทาบแขนด้านนี้ล่ะ ถ้าทาบแขนด้านนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ ถ้าลองทาบนะคะ ถ้าลองทาบแขนด้านนี้ เส้นแรกต้องตรงกับ ทาบกับแขนของมุมพอดี ตรงกับเลขศูนย์นะคะ ศูนย์จะอยู่วงนอก เริ่มต้นที่ศูนย์อยู่วงนอก เพราะฉะนั้นเราวัดไปเรื่อยๆนะคะ มาดู จะมาตรงกับวัดให้ตรงนิดนึง110องศาเหมือนกันนะคะ ตรงนี้110องศาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมุมหนึ่งเราเท่ากับ110องศา มุมหนึ่งของเราเท่ากับ110องศา องศาเขามีให้แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่ วงกลมลงไปนะคะ ต่อไปเขาบอกว่า วัดขนาดมุม2ได้กี่องศา มุม2ของเรานะคะ ก็คือมุมนี้นั่นเอง มุม2ที่อยู่เลข2ชื่อว่ามุม2นะคะ ช่วยกันวัดเลย เตรียมไม้โปรของนักเรียนขึ้นมา เอาแขนด้านใดด้านหนึ่งของ เส้นล่างสุดนะคะ ทาบกับ เส้นล่างสุดทาบกับแขนด้านใดด้านหนึ่งของมุม2แขนของมุม2มีอยู่2เส้นก็คือตรงนี้เส้นนี้กับเส้นนี้นะคะ ทาบลงไปสัก1เส้น ครูทาบนะ มุมให้ตรงกับมุมตรงนี้ให้ทาบกับมุม2พอดีห้ามเกินนะคะ แล้วแขนของครูด้านนี้ ทาบกับไม้โปรเทคเตอร์ เป็นวงในนะคะ ถ้าครูวัดด้านนี้คือวงใน ลากต่อไป ดูแขนอีกด้านหนึ่งค่ะ ไปตรงกับ70องศานะคะ เราต้องดูวงในเพราะว่า แขนที่เราทาบ0อยู่วงในนะคะ เริ่มมองไปนะคะ ที่เลข0ไปจนถึง70องศา ที่ครูต่อออกมาของแขนมุม2นะคะ เพราะฉะนั้นมุม2มีขนาด70องศา ถ้าบางคนบอกว่าครูหนูอยากทาบอีก แขนอีกข้างหนึ่งก็คือเส้นนี้ อยากลองทาบเส้นนี้ว่าได้เท่ากันหรือเปล่านะคะ เราก็ลองทาบได้นะคะ กลับหัวนิดนึงนะ ครูใช้ด้านนี้ทาบนะคะ พอครูทาบให้ตรงกันมุมตรงกันนะคะ เราต้องดูของวงนอกนะคะ เพราะว่าศูนย์ของเราเริ่มต้นที่วงนอกนะ เส้นนี้ ลากต่อไปไปยังแขนอีก ด้านหนึ่งของมุม2นะคะ ก็คือ70องศาตรงนี้ตรงกับเลข70เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นมุม2มีขนาด70องศา ให้วัดต่อวัดมุม3ช่วยกันวัดเลยค่ะ มุม3ใช้เส้นล่างมุม3ของเราก็คือเส้นนี้นะคะ แขนของมุม3มีอยู่2เส้นก็คือเส้นนี้กับเส้นนี้ครูขอต่อนิดนึง ต่อความยาวของแขนนักเรียนจะได้มองเห็นชัดเจนนะคะ สามารถต่อออกไปได้นะคะ ยาวเท่าไหนก็ได้เลยที่นักเรียนมองเห็น ใช้ไม้โปรทาบค่ะ เส้นล่างทาบกับแขนข้างใดข้างหนึ่งของ มุม3ครูทาบแล้วนะคะ ชึบ อึ๊บ ให้ตรงกัน เลื่อนให้ตรงกันนะคะ ทับเส้นพอดี ทับแขนมุม3พอดีนะคะ แล้วมุมตรงนี้ก็ตรงกัน เส้นตรงนี้ทับแขนของมุม3พอดี เห็นไหมคะ แขนของมุม3เราต้องดูวง ขนาดของวงในนะคะ เลื่อนไปแขนของมุม3อีกเส้นหนึ่งไปตรงกับ70องศานั่นเอง ไม่ใช่นะคะ เราต้องดูวงใน วงในของเราคือ110องศา ชืบ110องศานะคะ เพราะศูนย์เริ่มต้นที่วงใน เราก็ต้องดูวงใน วงในคือ110องศา เพราะฉะนั้นใส่ลงไปเลย110องศา ต่อไปมุม4ค่ะ มุม4วัดขนาดของมุม4นะคะ โจทย์เขาบอกว่าวัดขนาดมุม4ได้กี่องศา ครูขอเขียนลากเส้นแขนของมุม4ไปเพิ่มอีกนิดนึงจะได้มองเห็นชัดเจนนะคะ แล้วก็แขนของมุม4มี2ข้างนะคะ ก็คือเส้นนี้กับเส้นนี้ใช้ไม้โปค่ะ ทาบลงไปเหมือนเดิม ชึบเส้นล่างของไม้โปต้องทาบกับแขนข้างใดข้างหนึ่งของมุมนะคะ มุมที่เราต้องการวัดใส่ให้ตรงกัน แล้วมุมก็ต้องตรงกันด้วย มุมของมุม4ก็ต้องตรงกับไม้โปตรงนี้นะคะ เลข0อยู่มุมนอกนะคะ เราต้องดูเส้นนอก แขนอีกข้างหนึ่งมีขนาดชี้ไปที่70องศานะคะเราก็เขียนลงไปเลย70องศานักเรียนสังเกตดูค่ะ เขาถามว่าข้อ3นะคะ มุมอะไรเท่ากับเพราะฉะนั้นเราต้องตอบว่ามุม1เท่ากับมุม3เพราะมีขนาด100องศาเหมือนกัน เขียนเลย มุม1เท่ากับมุม3 มีขนาด เท่ากันคือ 110 องศา และมุมที่เท่ากัน อีกคู่หนึ่งก็คือมุม 2 แล้วก็มุม 4 ตรงนี้เราไม่ต้องใส่ สัญลักษณ์องศาไว้นะคะ เพราะว่าเขาเขียนเป็นตัวหนังสือมาแล้ว ก็คือมุม 2 กับมุม 4 มีขนาดเท่ากัน มุม 2 เท่ากับมุม 4 มีขนาด 70 องศาเท่ากันนะคะ นักเรียนสังเกต ว่ามุม 1 กับมุม 3 ที่มีขนาดเท่ากันเป็นมุมแย้งนะคะ มุม 1 กับมุม 3 เป็นมุมแย้ง มุม 1 กับมุม 3 เป็นมุมแย้ง เพราะฉะนั้นมุม 1 เท่ากับ มุม 3 ก็มีขนาด 110 องศาเหมือนกันนะคะ มุม 2 เท่ากับมุม 4 เพราะมุม 2 กับมุม 4 เป็นมุมแย้งกันนะคะ มีขนาดเท่ากันก็คือ 70 องศา เราสามารถสรุปได้เลย ถ้ามุมไหนที่เป็นมุมแย้งกัน จะมีขนาดเท่ากันนะคะ มาดูตัวอย่าง ข้อที่ 2 กันเลย เดี๋ยวครูขอถามอีกนิดนึง ถ้าสมมุติ โจทย์เขาถามว่า ถามเพิ่มนะคะ เพราะนักเรียนต้องทำแบบฝึกหัดดู ถ้าเขาถามว่ามุม 1มุม 1บวกกับมุม 3เท่ากับกี่องศา เราก็ต้องนำตัวเลขขนาดของมุม 1 มุม 1 คือ 110 องศา 110 องศา บวกกับ มุม 3 มุม 3 คือ 110 องศา เท่ากับ เอา 110 บวกกับ 110 นะคะ ก็จะได้ 220 องศา 220 องศา หรือจะใส่สัญลักษณ์องศาก็ได้ ถ้าไม่อยากเขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ มุม 1 บวกมุม 3 เท่ากับ 220 องศา ถ้าโจทย์มาในแนวนี้นักเรียนก็ต้องทำได้เหมือนกันนะคะ เพราะเดี๋ยวครูจะให้ทำแบบฝึกหัด มันก็จะมีโจทย์ถามประมาณว่ามุม 1 บวกมุม 3 ได้เท่าไหร่ มุม 2 บวกมุม 4 ได้เท่าไหร่ หรือมุม 1 บวกมุม 4 ได้เท่าไหร่ นะคะ นักเรียนต้องเอาขนาดของมุมมาบวกกัน มาดูตัวอย่างข้อต่อไปเลยค่ะ ตัวอย่างข้อ 2 เขาบอกว่า โจทย์จะอยู่ด้านล่างนะคะของรูป เขาให้ AM ขนานกับ BN AM ก็คือเส้นนี้นะคะ เส้น AM ขนานกับเส้น BN เส้นตัดขวางคือเส้นตัดขวางเส้นที่ตัดทับทั้งสองเส้นคือเส้นใดนะคะ นั่นก็คือเส้นตรง RS นั่นเองที่ตัดทั้งสองเส้น หรือเส้นตรง SR ก็ได้แต่นะคะ คือเส้น RS อย่าลืมใส่หัวลูกศรให้มันด้วย มุมแย้งคือ คราวนี้ เขาไม่ได้ใส่เลข 1 เลข 2 เลข 4 เลข 3 มา แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ มันคือมุมอะไรนะคะ เราก็ใส่มุมให้มันเองนะคะ ใส่มุมให้มันเอง ชึบ พอใส่มุมเสร็จปุ๊บนะคะ ชื่อของมุมจะเรียกตามตัวอักษร ถ้าเขาไม่กำหนดมุม 1 มุม 2 มุม 3 มุม 4 มา เราต้องเรียกตามตัวอักษรนะคะ โดยจุดยอดมุมจะอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็แขนของมุม เอามาใส่ตัวนี้ เช่นมุมนี้ก็คือมุม Q เพราะแขนของมันคือตัว ไม่ใช่นะคะ แขนของเขาคือตัว Q นะคะ ไม่ใช่ตัว Q สิ แขนของมุมของเขา ดูตรงนี้ จุดตรงนี้มันคือจุด P ใช่ไหมลูก จุดตรงนี้คือจุด P จุดตรงนี้คือจุด Q จุดตรงนี้คือจุด A เพราะฉะนั้นมุมนี้ตัว P ต้องอยู่ตรงกลางนะคะ ตัว A ใส่ไว้ คือมุม A P แล้วก็ Q ใส่หมวกให้มันด้วยนะคะ ชื่อของมุมมันก็คือ A P Q เพราะ P เป็นจุดยอดมุม P ต้องเขียนไว้ตรงกลางนะคะ หรือใครจะเขียนว่ามุม Q P A ก็ได้ แต่ว่า P ต้องอยู่ตรงกลางเสมอนะคะ เรียกได้2แบบ2ชื่อ ส่วนมุมนี้นะคะ ชื่อของมุมมันก็คือ ดูที่แขนของเขาเลย มีตัว M ตัว P แล้วก็ตัว Q ก็เขียนลงไป M P Q ใส่หมวกให้ตรงจุดยอดมุมก็คือมุม P นะคะ MPQ หรือ QPM ก็ได้นะคะ จุดยอดมุมมุมนี้ชื่อว่า นึงนะคะ สักครู่ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ มุมนี้มีชื่อว่า B ดูที่จุดแขนของเขานะคะ B Q กับ P B Q P ส่วนมุมนี้นะคะ Q คือจุดยอดนะคะ คือจุด Q ก็เขียนว่า P Q N P Q N หรือ N Q P ก็ได้นะคะ จะเขียนสลับกันก็ได้ เขียนมาสักหนึ่งชื่อ แต่ว่าจุดยอดมุมต้องอยู่ตรงกลางเสมอนะคะ เฮ้ย มาดูโจทย์ข้อต่อไปค่ะ เขาถามว่ามุมแย้งคือ เราได้มุมชื่อของมุมมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมุมแย้งคือมุม ที่อยู่คนละข้างนะคะ ด้านบนและด้านล่างอยู่คนละฝั่งนะคะ อยู่คนละข้าง อยู่คนละฝั่ง อยู่ด้านบนด้านล่าง ของคนละข้างหรือที่มุมที่อยู่เยื้องกัน ก็จะมีมุม MPQ MPQ แย้งกับมุมตรงข้ามกันนะคะ คนละฝั่งนะคะ มุม BQP BQP และมุมที่แย้งกันอีกคู่หนึ่งก็คือมุม APQ แย้งกับ APQ นะคะ มุมนี้แย้งกับมุมนี้ก็คือ PQN มุม PQN มุมแย้งมีขนาดเท่ากันคือ มุมที่มีขนาดเท่ากันนะคะ ก็จับมาเท่ากันได้เลยนะคะ มุมแย้งของเราข้อแรกก็คือ MPQ MPQ มุม MPQ กับมุมเท่ากับมุม PQ BQP BQP มีขนาดเท่าไหร่เดี๋ยวเราค่อยไปวัดนะคะ แล้วก็อีกวัดเลยก็ได้ วัดสักหนึ่งมุมนะคะ วัดมุม เลือกวัดมุม BQP ก็แล้วกัน ก็คือมุมนี้นะคะ BQP เพราะมันยังไงก็มีขนาดเท่ากัน วัดสักหนึ่งมุม วัดเหมือนเดิมค่ะ ใช้แขนด้านใดด้านหนึ่งของมุมที่เราต้องการวัดทาบกับเส้นด้านล่างของไม้โปรเทคเตอร์นะคะ ทาบเลย พอทาบเสร็จ มองเห็นไหมเอ่ยครูขอต่อเส้นให้นิดนึง นักเรียนจะได้มองเห็นได้ชัดเจนนะคะ ครูทาบนะคะ ทาบกับเส้นด้านล่างให้ทับกับเส้นด้านล่างของไม้โปรพอทาบเสร็จปุ๊บ เลขศูนย์ของเราอยู่มุมนอกนะคะ เลขศูนย์ของเราอยู่มุมนอก แขนของอีกข้างหนึ่งนะคะ อยู่ที่ 120 องศานะคะ ดูที่มุมนอกนะคะ 120 องศา เพราะฉะนั้นเราก็เขียนลงไปเลย 120 องศา เขามีองศามาให้แล้วเราไม่ต้องใส่วงกลมไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ตรงตัวเลขตัวสุดท้าย อีกมุมหนึ่งที่เท่ากันนะคะ อีกมุมหนึ่งที่เท่ากันก็คือมุม APQ มุม APQ เท่ากับมุม BQN เพราะมันเป็นมุมแย้งกันมีขนาดเท่ากัน มีขนาดเท่าไหร่เลือกวัดสักหนึ่งมุมนะคะครูจะเลือกวัดมุม APQ APQ ก็คือมุมนี้ ช่วยครูวัดด้วยนะคะ เส้นทับกับไม้โปรเทคเตอร์เส้นล่างด้วยนะคะ แขนของมุม ครูขอต่อให้นิดนึงนักเรียนจะได้มองเห็นได้ชัดเจน ต่อแขนออกไป ชึบ พอทับกันเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราต้องดูที่มุม ขนาดของมุมที่อยู่ในวงใน เพราะว่าศูนย์ของเราอยู่ที่วงในนะคะ แขนของมุมอีกข้างหนึ่งอยู่ที่ 60 องศา ไม่ใช่ไป 120 องศานะลูก เราดูที่มุมในเพราะแขนด้านหนึ่งของเรา ทับ เลขศูนย์มันอยู่วงในนะคะ เราต้องดูที่วงในคือ 60 องศา เพราะฉะนั้น มุม APQ เท่ากับมุม PQN มีขนาด 60 องศาแค่นี้เองนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด หน้า 114 นักเรียนต้องทำด้วยนะคะ เพราะต้องทำไปพร้อมๆกันกับครู แล้วก็แบบฝึกหัดอีก 2 หน้าคือหน้า 147 และหน้า 148 ข้อ 1 กับข้อ 2 พอ ข้อ 1 กับข้อ 2 คือข้อนี้นะคะ อันนี้นักเรียนวัด เองนะ เห็นไหมคะ จะมีโจทย์มุม 1 บวกมุม 3 ให้นักเรียนวัดขนาดมุม 1 ก่อน มุม 1 เท่ากับกี่องศามาใส่ไว้นะคะ มุม 2 เท่ากับกี่องศา มุม 3 เท่ากับกี่องศา แล้วก็มุม 4 เท่ากับกี่องศา แล้วก็ นำมุม 1 ที่เราวัดได้เมื่อกี้ตรงนี้นะคะ มาใส่ บวกกับ มุม 2 มาใส่ คล้ายๆแบบนี้ค่ะ ที่ครูสอนไป ก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหน ทักไลน์ส่วนตัวมาถามครูวรรณได้เลยนะคะ